เผลอแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมใกล้จะหมดเดือน 1 ต้นปีเดือนมกราคม 2566 แล้วนะครับและก็สัปดาห์นี้นะครับจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมแล้วนะครับจะหารถสวยๆดีๆต้องซื้อช่วงต้นปีแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมและในสัปดาห์นี้นะครับจัดรถสวยๆดีๆมาให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยหลากหลายคันเลยทีเดียวกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 138 แล้วนะครับท่านผู้ชมมีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยถึง 5 คันด้วยกันครับสวยๆทุกคันแบบนี้ทุกๆ สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับ คันแรกของสัปดาห์นะครับเป็นรถซีดานตระกูล S-Class นะครับผสมผสานความสปอร์ตลงตัวมากๆเลยนะครับคันนี้กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 Mercedes-Benz CLS 300D AMG Premium นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Diamond White หรือว่าขาวมุกนะครับภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นล็อตแรกนะครับท่านผู้ชมเป็นตัว CBU ประกอบนอกนำเข้าผ่านเบนซ์ไทยแลนด์ทั้งคันเป็นตัวเปิดตัวเลยทีเดียวนะครับคันนี้เริ่มต้นราคาตอนมือหนึ่งนะครับอยู่ที่ 4,990,000 บาทเฉียด 5 ล้านเลยนะครับและรถคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกใหม่นะครับ 2,000 ซีซีนะครับ 4 สูบนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 245 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับคันนี้เป็นตัว top option ชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับเปลี่ยนใหม่จากตัวรุ่นเก่าเนี่ยทั้งหมดเลยเพราะว่าคันนี้เป็นตัว All New นะครับได้ไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับพร้อมระบบ multi-beam ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วหลังคาสลูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับตัวกระจกนะครับจะเป็น frameless เป็นเอกลักษณ์ของตัว CLS อยู่แล้วนะครับมาพร้อมระบบ Keyless Go Package ไฟท้ายก็ยังเป็นเอกลักษณ์เช่นเดิมนะครับท่านผู้ชมและด้านหลังนะครับสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะครับสวยงามมากๆนะครับแอบซ่อนกล้องถอยหลังไว้ด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมกล้อง 360 องศามาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำมีความหรูหรานะครับในตระกูล S-Class ผสมผสานความสปอร์ตนะครับคันนี้มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function และเป็นพวงมาลัยรุ่นใหม่ๆของ Mercedes-Benz แล้วนะครับหน้าจอแดชบอร์ดหรือว่าหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยนะครับมาพร้อมระบบดิจิตอลนะครับสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ 3 รูปแบบนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมระบบ Command Online พร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อบลูทูธครบเลยทีเดียวนะครับโหมดการขับขี่ก็มาให้ครบเลยนะครับและยังมาพร้อมกับระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับถือว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับน่าใช้งานและราคาเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 49,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 3,300,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ มากันที่รุ่น flagship เรือธงเลยนะครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นตัว top option นะครับและยังเป็นรุ่นแรกนะครับที่มีระบบชาร์จไฟ ราคามือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยเฉียด 7 ล้านเลยทีเดียว คันนี้นะครับราคาเพียงแค่ 2 ล้านกว่าๆเท่านั้น คุ้มสุดๆเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz S500e Plug-in Hybrid AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม Chestnut Brown นะครับและรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมเป็น S-Class นะครับ W222 รุ่นสุดท้ายก่อน Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับโดยเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเป็นเครื่อง V6 นะครับ 6 สูบ 3,000 ซีซีกับ 333 แรงม้านะครับพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าไปอีกนะครับถือว่าเป็น S-Class อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความแรงและก็เน้นประหยัดพลังงานนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 30-34 กิโลเมตรต่อลิตร ความเร็วสูงสุดโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับทำได้อยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังเป็นรถ S-Class นะครับตัว Plug-in Hybrid นะครับที่เป็นรถต้นแบบด้วยนะครับแน่นอนครับความสวยงามคันนี้จัดเต็มเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นตัว top option ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับกระจังหน้าลายซี่นะครับเป็น signature ของ Mercedes-Benz นะครับพร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวลอยได้ไฟหน้าดีไซน์ใหญ่สุดสวยนะครับพร้อมระบบ Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 20 นิ้วนะครับรูปทรงรถเนี่ยจะเป็นรถซีดาน 4 ประตูนะครับที่นั่งด้านหลังเนี่ยจะยาวเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นไซส์ long wheelbase นะครับมาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับและด้านหลังนะครับสวยงามมากๆ ช่องเสียบชาร์จไฟนะครับจะอยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับท่านผู้ชมสะดวกมากๆเลย เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความคลาสสิกมากยิ่งขึ้น trim ชุดแต่งลายไม้นะครับก็จะมีความคลาสสิกนะครับรวมถึงเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับเป็นไม้สลับกับหนังนะครับแล้วก็ท้ายตัดด้วยพร้อมปุ่ม multifunction นะครับตำแหน่งผู้ขับขี่เองนะครับนั่งสบายกว้างเลยทีเดียวนะครับฐานเบาะเนี่ยใหญ่เลยนะครับและยังสามารถปรับระบบไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีเบาะอุ่นนะครับมีเบาะเย็นนะครับได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System มีกล้อง 360 องศา หน้าจอ Command ออนไลน์ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นตัวดิจิตอลโหมดคอนโซลกลางนะครับก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco หรือโหมดสปอร์ตนะครับช่วงล่างเองนะครับก็สามารถปรับยกสูงนะครับหรือว่าปรับให้เป็นแบบนุ่มนวลหรือแบบสปอร์ตนะครับท่านผู้ชมที่นั่งด้านหลังเนี่ยถือว่าเป็นที่นั่งที่สบายที่สุดของรถ Mercedes-Benz ของรถซีดานเลยทีเดียวเพราะว่ารุ่นนี้นะครับเป็น flagship เรือธงนั่งสบายมากๆนะครับมีจอหลังแยกจากทางด้านหน้านะครับแล้วก็แยกซ้ายขวานะครับสามารถปรับอุณหภูมิแยกจากทางด้านหน้าได้ด้วยนะครับและที่นั่งหลังด้านซ้ายนะครับสามารถปรับเอนนอนได้เลยถือว่ามีความสะดวกสบายมากๆและคันนี้สภาพสวยงามเลยทีเดียว คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะครับราคาไม่ถึง 3 ล้านได้ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้เลยทีเดียวรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2016 นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่2,800,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรุ่นเล็กนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าพกพาความอเนกประสงค์เนี่ยมาเต็มร้อยเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับอยู่ในตระกูล Compact Car SUV นะครับทั้งเครื่องยนต์ออปชั่นความสวยงามครบเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz GLA 250 AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Cosmo Black นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับในราคาเพียงแค่1ล้านต้นๆนะครับที่น่าใช้งานมากๆเพราะว่าทั้งเครื่องยนต์นะครับทั้งชุดแต่งเนี่ยมาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบ 2,000 ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 211 แรงม้าถือว่ามีความแรงมากๆเลยเทียบเท่าตัวท็อปของ C Class เลยนะครับท่านผู้ชมและคันนี้ยังเป็นตัวท็อปออปชั่นชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับกระจังหน้านะครับตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเป็นลาย Diamond Grille สวยงามมากๆได้ไฟหน้า Bi-Xenon นะครับล้อแม็ก AMG นะครับขนาด 19 นิ้วมีหลังคาแก้ว panoramic glass roof มาให้ด้วยนะครับมองจากทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยจะมีความสูงนะครับเพราะว่ารถเนี่ยเป็นตัวมินิ SUV นะครับหรือว่าเป็นตัว SUV ขนาดกระทัดรัดพอดีนะครับขับง่ายนะครับจอดคล่องแคล่วเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างพอสมควรและที่นั่งแถวที่ 2 ด้านหลังนะครับถ้าเพิ่มช่องเก็บสัมภาระเนี่ยก็สามารถพับเบาะเพิ่มเติมไปได้นะครับเปิดมาภายในนะครับท่านผู้ชมตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับแล้วก็หนังตรงกลางของตัวที่นั่งเนี่ยนะครับจะเป็นหนัง Alcantara เพิ่มความสวยงามหรูหราให้กับตัวรถนะครับมาพร้อมพวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction และ paddle shift เกียร์นะครับมีเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบ Memory Package นะครับและคันนี้นะครับท่านผู้ชมมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับหน้าจอต่างๆเรื่องโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยโหมดการขับขี่ก็มากันแบบครบครันที่นั่งด้านหลังเนี่ยถือว่าเป็นรถครอบครัวได้เลยทีเดียวและคันนี้ราคาดีมากๆเลยนะครับและคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2016 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 43,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษนะครับราคาดีมากๆนะครับเป็นแค่ 1,200,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ สปอร์ตคูเป้ SUV นะครับขยับไซส์ใหญ่ขึ้นจากคันเมื่อกี้นะครับและรุ่นนี้คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดที่ขายอยู่นะตอนนี้เลยทีเดียว คันนี้เน้นประหยัดพลังงานนะครับความสวยความแรงนะครับถือว่าจัดเต็มมากๆ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz GLC 300e Plug-in Hybrid AMG Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับและนี่คือ GLC Coupe รุ่นล่าสุดที่ขายอยู่ณตอนนี้เลยทีเดียวนะครับเป็นตัว Minor Change Facelift นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผสมผสานกับตัวระบบไฟฟ้านะครับสามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้นั่นก็คือระบบ Plug-in Hybrid นั่นเอง เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้าพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าไปอีก 122 แรงม้านะครับระบบขับเคลื่อนนะครับจะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time เลยทีเดียวจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับวิ่งได้ไกลสุดนะครับประมาณ 50 กิโลความเร็วสูงสุดโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเนี่ยนะครับอยู่ที่ 130 ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่ามีความประหยัดมีความแรงนะครับผสมผสานอยู่ในคันเดียวกัน และแน่นอนครับความสวยงามเนี่ยถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ทรงสปอร์ตอีกหนึ่งคันนะครับที่ติดอันดับความสวยงามลำดับต้นๆเลยทีเดียว คันนี้เป็นตัว top option นะครับเป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนกันชนหน้านะครับเปลี่ยนกระจังหน้านะครับและได้ไฟดีไซน์ใหม่นะครับเป็นระบบ multi-beam ล้อแม็ก AMG ก็จะเป็นลายใหม่ด้วยนะครับขนาด 20 นิ้วสวยเต็มซุ้มล้อเลยทีเดียวรูปทรงรถนะครับยังเป็นทรง mid-size นะครับ SUV ทรงสปอร์ตท้ายตัดคูเป้มีความสวยงามอีกเช่นเคยนะครับหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ระบบ Keyless Go Package นะครับไฟท้ายสุดสวยนะครับฝาท้ายไฟฟ้า ช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับมาพร้อมระบบ Hand Free Access นะครับช่องเสียบชาร์จไฟก็อยู่ทางด้านหลังสะดวกมากๆเลยนะครับเข้าไปภายในเนี่ยสุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับและแน่นอนครับสิ่งที่เปลี่ยนไปจากตัวก่อน Minor Change Facelift นะครับนั่นก็คือตัวพวงมาลัยนั่นเองนะครับได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้าน พร้อมปุ่ม multifunction แบบใหม่ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับหรือว่าหน้าจอแดชบอร์ดนะครับก็จะมาพร้อมระบบดิจิตอลนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางแน่นอนครับมาพร้อมระบบใหม่ MBUX นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนมาพร้อมกับระบบ MMC ด้วยนะครับและได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System นะครับกล้อง 360 องศานะครับและที่สำคัญนะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยมีทั้งตัว Blind Spot นะครับมีทั้งระบบขับตามคันหน้านะครับและก็มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับเพิ่มความปลอดภัยและก็ความสะดวกสบายให้กับตัวรถ มีระบบเชื่อมต่อด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็น Bluetooth Apple CarPlay Android Auto ระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย คันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่คุ้มค่าคุ้มราคา และออปชั่นความสะดวกสบายเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2021 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 29,000 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน 10 ปี 2024 กับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่3,400,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายท้ายสุดของสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมยังคงเป็นรุ่นเดียวกับคันเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ารุ่นนี้นะครับเป็นตัวก่อน Facelift Minor Change นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลยังคงได้รับความนิยมเรื่อยมานะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้มาพร้อมชุดแต่งอุปกรณ์ความสะดวกสบายเนี่ยครบครันใครได้ไปเนี่ยคุ้มเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz GLC 250D Coupe AMG Plus นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ว่าจะอยู่รุ่นไหนนะครับหรือว่าปีไหนนะครับทรงแบบนี้นะครับ SUV ทรงสปอร์ต mid-size ไซส์กลางนะครับยังคงได้รับความนิยมตลอดมาเลยทีเดียว คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ4สูบ 2,200 ซีซีกับ 204 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time เลยทีเดียว เป็นรุ่นท็อปนะครับชื่อว่า AMG Plus นะครับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับได้ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นแบบ Diamond Grille ล้อ Mac AMG นะครับขนาด 20 นิ้วนะครับ และคันนี้นะครับมาพร้อมเบรก AMG Performance ตรงรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ยนะครับเกือบ 300,000 บาทเลยทีเดียวคุ้มมากๆ และยังเป็นสีแดงโดดเด่นมากๆเลยนะครับ รูปทรงของตัวรถนะครับแน่นอนครับเป็นสปอร์ต mid-size ขนาดกลางนะครับท้ายตัดคูเป้หลังคาซันรูฟนะครับมีระบบ Keyless Go Package รูปทรงก็สวยนะครับออปชั่นก็จัดเต็มเลยทีเดียวไฟท้ายสุดสวยนะครับและคันนี้นะครับติด ducktail ด้านหลังนะครับเป็นของรุ่น GLC 63 ตัวแท้เลยนะครับท่านผู้ชมถือว่าคุ้มมากๆ สวยงามจริงๆนะครับและยังมาพร้อมกับ diffuser ปลายท่อคู่นะครับเปิดฝาท้ายออกมานะครับเปิดมานะครับช่องเก็บสัมภาระกว้างเลยทีเดียวมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับออปชั่นก็ยังเต็มแบบเช่นเดิมนะครับมาพร้อมเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง 360 องศา ระบบ Memory Package นะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดนะครับมีระบบ Heads Up Display นะครับหน้าจอคอนโซลกลางนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าใหญ่เป็นพิเศษนะครับไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับเพราะว่าคันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมมานะครับเป็นหน้าจอ Android นะครับเหมาะกับการใช้งานยุคสมัยนี้มากๆเลยคุ้มมากๆเลยจริงๆนะครับโหมดการขับขี่ก็มากันแบบครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco นะครับ Comfort Sport Sport Plus หรือว่าโหมด Individual ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย คันนี้นะครับคุ้มๆกับชุดแต่งนะครับกับความสวยงามของตัวรถและสมรรถนะที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 52,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่2,800,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับชอบคันไหนแบบไหนนะครับขอย้ำคำเดิมนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ได้เลยนะครับอย่าปล่อยให้รถของท่านผู้ชมหลุดลอยไปได้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าทั้งหมดนี้ยังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม Benz NK ของเราได้เลยนะครับมีรถสวยๆเนี่ยกว่า 200 คันให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับมาที่ Benz NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 138 นะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า EP ที่ 139 จะมีรถรุ่นไหน และเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ